ผมยกเวทีแห่งนี้นะครับลาไปเรื่องคาเป็ดไปพบกับเซเลบริตี้ของเราเลยนะฮะ มีเสียงเท่าไหร่กรี๊ดต้อนรับแอนนาเสืองามเอี่ยม แอนนาเสืองามเอี่ยมครับผมกรี๊ดอีกครั้งหนึ่งครับ Gorgeous, she's stunning. Joining with us มากับเราด้วยครับ กรี๊ดดังๆต้อนรับ มาร์คศิวัตรและพร้อมราชภัฏ ว้าว ยอดเยี่ยมเลยครับ เอาปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาร์คศิวัตรและพร้อมราชภัฏครับ แต่ยังไม่พอ พอหรือยัง พอหรือยังกรี๊ดกันมาแล้วครับ รับเลยดีกว่า ฟอสศิราชพงษ์และบุ๊กกาซิเดช How amazing! Welcome to Journey of Glow by Galderma. ยอดเยี่ยมเลยนะครับ และฟอสและบุ๊กนั่นเองกรี๊ดสักครั้งหนึ่งนะ และแน่นอนนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ได้มาร่วมงานกับเราด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดกลุ่มผลิตภัณฑ์ความงามบริษัท Galderma ประเทศไทยจำกัดครับเภสัชกรณัฐเดชอังวัฒนพานิชครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ทำให้งานของเรายิ่งใหญ่แล้วก็ดูดีออกมาขนาดนี้ทำให้เราได้มาเจอกับแฟนๆแล้วก็ทำให้พวกเราได้เจอกับศิลปินที่เรารักด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ จริง หล่อจริง ดูสวยดูหล่อกันทุกคนเลยนะฮะมาอวดผิว inspire ให้เราดูแลตัวเองได้ดีแบบนี้ ยอดเยี่ยม อยู่กันยาวๆแน่นอนนะครับ วันนี้สื่อมวลชนมาเยอะมากๆนะฮะขออนุญาตใช้เวลานี้ ได้บันทึกภาพสนุกๆกันสักหน่อยนะครับ Yeah ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณผู้บริหารของเราครับเภสัชกรณัฐเดชอังวัฒนพานิชนะครับ ขอขอบคุณครับแอนนาเสืองามเอี่ยม คุณมาร์คคุณพร้อมนะครับ และแน่นอนคุณฟอสคุณบุ๊กยังอยู่กับเราบนเวทีนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร้อนไหมเนี่ย รอได้ไหม
ไม่ร้อนเลย แต่หน้าแดงกันหมดเลยนะครับ ไม่ร้อนเลย
หน้าแดงไม่น่าจะร้อนน่าจะมาจากความเขินครับ
โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบุ๊คครับฟอสสวัสดีครับ โอ้ยวันนี้ตื่นเต้นอีกแล้วมาเจอทั้งสองคนครับ สบายดีนะ
ครับผม สบายดีฮะ
ครับผม
โอเค เริ่มต้นก่อนทักทายแฟนๆหน่อยเขามารอคุณกันแต่เช้าเลยทีเดียว
ว้าวก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้ครับอาจจะร้อนไปนิดนึงก็ขอบคุณที่รอกันนะครับก็มาแล้วครับ
เอ้ยเจอเขาแล้วไม่ร้อนหรอก ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ ร้อนเดียวที่มีคือสุดฮอตสองคนนี้ครับผม
ไม่ อ่
โอ้
เอ้
า
ยเชิญเลยครับ บุ๊คครับ ทักทายแฟนๆสักนิดหนึ่งฮะ
ครับผมสวัสดีนะครับก็สวัสดีคนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักพวกเรานะครับเพราะพวกเรา FORCEBOOK นะครับผม สวัสดีครับ
เอ็นดู เอ็นดูในความถล่มตน หลายคนจะไม่รู้จักก็รู้จักคุณแน่นอนนะครับ เอาล่ะ วันนี้ Force Book มาร่วมงานกับเรา ครั้งนี้เป็น Journey of Glow by Galderma นะครับ ต้องบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจัดงานยิ่งใหญ่อย่างเงี้ย มันเป็นปรากฏการณ์ทั่วกันทั่วโลกเลยทีเดียว ไทยเราจัดที่แรกในเอเชียนะฮะจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มีโอกาสมาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผมก็พวกเราทั้งคู่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาร่วมงานเพราะว่าที่นี่ก็ได้ข่าวว่าเป็นที่แรกของโลกเลยก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับอ๋อของเอเชียใช่ไหมครับ
ของเอเชียเลย ใช่ครับ
รู้สึกดีใจมากๆครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสเพราะจริงๆเราก็แบบว่าเราก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จริงนะครับ ต้องดูแลสิ ไม่งั้นจะเป๊ะอย่างนี้ได้ยังไงเออ
ก็จริงครับ
เออ <laughs> ชอบจังเลย บุ๊กล่ะครับ
อะไรเอ่ย หล่อมาก อ๋อ
<laughs> ไม่กล้าปฏิเสธเขาหล่อจริงนะฮะ บุ๊กครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
มีโอกาสมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้
โอ้เอาจริงตื่นเต้นมากครับผมก็เป็นการร่วมงานกับ Galderma ครั้งแรกเลยครับผมแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับผม
ที่สุดเลยนะครับ มาพูดถึงงานของเราครั้งนี้กันดีกว่านะครับ ชื่องานของเราคือ Journey of Glow นะ เปล่งประกายนะ by Galderma ครับ ถามทั้งสองคน คุณคิดว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณ ส่วนไหนของเขายังพูดไม่จบเลยกรี๊ดละ รักมาก
กรีดก่อนแล้ว
กรี๊ดนำมาก่อนละ คุณคิดว่า
ครับ
คนที่อยู่ข้างๆคุณ ส่วนไหนของเขาที่ glow ที่สุด ใครตอบก่อนดี
อ่ะอ่ะฟอสตอบก่อนนะ
ของบุ๊กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาผมว่าผิวเขาละกัน
ผิวส่วนไหนครับ
ส่วนหน้าครับผมอ่าโดยเฉพาะตรงแก้ม
โอ้
อ่า
อันนี้โกลที่สุดเนาะ
โกลมาก
ดีดีดีถือว่าตอบดีถือว่าตอบดี
มันอมชมพูมันโกล
อ๋อ
เวลาแสงอาทิตย์ มันโดนมันเหมือนแบบมี charisma แผ่ออกมา
อ่
โอ้ย
อ่ะจริงไหมครับอ่ะจริงไหมอ่าเราแสดงว่าผมไม่ได้คิดไปเองเออ
า
เป็นที่ประจักษ์นะฮะทุกคนคิดเหมือนกัน
เป็นที่ประจักษ์เป็นที่ประจักษ์
นะครับอ้าวแล้วบุ๊กล่ะครับ คิดว่าส่วนไหนของฟอสที่
ครับผม
glow ที่สุดในสายตาคุณ
ไหนมาดูสิ
เออ
glow ที่สุดใช่ไหมครับ
ครับผม
ผิวหน้านี่ glow อยู่แล้วครับ
อยู่แล้วใช่
แต่สิ่งที่เด่นออกมาเลยคือแววตาครับ glow สุดครับ
ว้าว
เขาเป็นคนเขาเรียกว่าสายตาเจ้าเล่ห์มีเสน่ห์ครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ glow ครับ
เราเน้นคำว่ามีเสน่ห์แล้วกันได้ไหมเขาบอกว่าเราเจ้าเล่ห์ด้วยครับจะพูดโต้ยังไงฮะ
อ่า
เป็นคนแบบหนังตาตก
เอาเหรอ
แบบคนจะบอกเสมอว่าอาจจะดูง่วงหรือแบบดูคิดอะไรแบบร้ายๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่มีอะไร
ไม่คุณมีเสน่ห์มีเสน่ห์
ครับไม่มีอะไร
เอาอย่างนี้เพื่อให้เป็นการพิสูจน์กันสดๆต่อหน้าท่านแขกผู้มีเกียรติเดี๋ยวจะให้จ้องตากันแป๊บหนึ่งดีไหม
จะดีเหรอครับพี่อาม
ลองดูก็ให้รู้ว่าเฮ้ยตาตกจริงหรือเปล่าจะได้พิสูจน์ไงดูว่าจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยสัก2
ครับ
วิ2 วินะเนาะลองพินิจกันดูว่าตาคุณเป็นยังไงนะฮะจริงอย่างที่เขาบอกไหม
อ่าครับผม
ครับ
พร้อมไหมฮะ
ได้ครับได้
เชิญเลยครับ 1 2 3
มีการมองแบบพระเอกด้วยนะฟึบนี่
ให้
เอาใหม่เอาใหม่เอา
รับกล้องสอง
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะพร้อมนะครับหายใจเข้าพุทหายใจออกโท โอเคผ่านมาครับบูชามานะฮะ alright ถ้าพร้อมนะครับ1 2 3ใครหลุดก่อนแพ้ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับทั้งสองคนนะฮะ
แพ้คู่เลย
แพ้คู่พร้อมกันเลยนะพร้อมกันเลยแหมจะไม่แพ้ได้ไงดูดีทั้งคู่ขนาดนี้
พร้อมกันเลยนะฮะ
งั้นไปต่อนะครับก็คือส่วนที่เรารู้สึกว่าเพื่อนของเราโกลที่สุดนะครับไม่
ตายแล้ว
ครับ
ว่าจะเป็นผิวหรือว่าจะเป็นดวงตาก็แล้วแต่เนาะอ่ะคำถามต่อไป
ครับ
สองคนนี้เขาเป็นปาท่องโก๋อยู่แล้ว
ครับผม
ตัวติดกันอยู่แล้วนะครับจะเป็นการทำงานหรือว่าจะเป็นเวลานอกเวลาทำงานก็แล้วแต่นะฮะอยากรู้ว่าใครเป็นสาย take care สายดูแลมากกว่ากัน
อ่า สายดูแล take care ครับ
สายดูแล take care
เออ ก็น่าจะเป็นผมอะไรเงี้ยเออ
อืม ผมก็เหมือนกันนะผม
อ๋อฮะ
อ่ะ
ก็
เขาก็มีอะไรเงี้ยเขาก็มี
เออผม
เป็นแล้วแต่จังหวะใช่ไหม
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะครับ
ต่างคนต่างแคร์ซึ่งกันและกัน
อ่าใช่ใช่
สุด <laughs> ชอบในความรัก
ส่วนมากจะตีกันมากกว่าครับพี่อาม
เออ
เฮ้ยแต่ว่าบางทีเราก็ take care ด้วยกันแบบเป็นห่วงมันก็ตีกันได้เป็นเรื่องปกติใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ฮะใช่
บอกเราทำไมไม่ทำอย่างนี้
ใช
อ่า
จ่ริงๆเป็นห่วง
มีเป็นห่วงเป็นห่วงแต่มีบ้างแต่ว่า
ส่วนมากบุ๊กกับฟอสจะเป็นห่วงกันแบบไม่ค่อยแสดงออกมากกว่า
อ๋อ
เออใช่มันจะแบบด้วยความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือจะไม่ได้แบบเฮ้ยนู่นนี่นั่นนะเพราะแบบบางอย่างเราก็พูดมากไม่ได้ไงครับ
อืม อืม
เรายังให้เกียรติพื้นที่เขา
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหมมันก็จะมีพื้นที่ในการตัดสินใจก็แล้วแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือยังเป็นห่วงเสมอ
อ่าแน่นอนครับแน่นอน
นะครับเดี๋ยวนี้คุณยังเข้ายิม burn วันละ2 ชั่วโมงเดิมอยู่ไหมฮะเนี่ย
ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับจริงจริงจริงๆก็เล่นตลอดแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงเฉยๆแต่
ยังเหมือนเดิมฮะ ใช่ไหมก็แอบติดตามอยู่ครับ
ใช่แต่จนพี่จอมบอกว่าเออฟอสพี่ว่าช่วงเนี้ยฟอสไม่ค่อยลงเยอะเกินไปแล้ว เราหรือฟอสต้องเอากลับมาลงแบบเมื่อก่อนดีไหม ให้ คนเห็นบ้างให้คนเห็นบ้าง
ซิกแพค ดีไหมแฟนๆ ดีมาก
แต่ว่าก็ดูแลตัวเองตลอดอยู่ครับใช่จริงๆเมื่อเช้าก็ไปยิมมา
ยอดเยี่ยมครับ เหรอ
แล้วก็วิ่งไป10 กว่าโล
10 กว่าโลก่อนมาทำงานกับเรา
อ๋อใช่ฮะใช่
โอ้โหแล้วมีชวนบุ๊กไปด้วยบ้างไหมฮะ
ไปไหมครับ ไปสิครับ
ไปวิ่งเหรอครับ
ไปฟิตเนส
<laughs>
อ่ะช่วงนี้บุ๊กก็ไปเหมือนกันครับช่วงนี้ก็ไป
นี่เขาก็
เข้าแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ซุ่มฟิตซุ่มฟิตใช่
แต่ก็ไม่แน่ไม่แปลกใจที่เข้าฟิตเนสเพราะว่าทั้งคู่เป๊ะขึ้นดูดีขึ้น
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับอันนี้ชมจากใจจากที่เราเจอกันมาเรื่อยๆนะฮะอ้าวเพราะฉะนั้นถามเลยดีกว่าดูแลตัวเองนอกจากการเข้ายิมเข้าฟิตเนสแล้วเนี่ยมีส่วนไหนที่เป็นทิปเป็นเคล็ดลับในการดูแลให้เราเป๊ะปังขนาดนี้ที่สามารถแชร์ได้ฮะ
ก็นอกจากแบบการกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ใช่ไหมหรือว่าแบบดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็การนอนก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมก็รู้สึกว่าคือทุกอย่างมันต้องควบคู่ไปด้วยกันนะครับแต่ว่าในยุคนี้แล้วมันเป็นแบบยุคนี้แล้ว2025เลยครับผมว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าสมมติว่าเราดูแลตัวเองเนี่ยมันก็ยังไม่พอผมว่าเราก็ต้องหาตัวช่วยดีๆมาเพิ่มได้เลยครับใช่
อืม โอ้จริง จริงเนาะโดยเฉพาะงานในวงการบันเทิงทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเราทำงานบางทีเลิก6 โมงเช้า
ใช่ครับ
นัดกอง9 โมงอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันแทบจะไม่ได้นอนเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจะนอนพักผ่อนได้เพียงพอมันก็ทำไม่ได้ในช่วงนั้น
ใช่ซึ่งงานส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบ feel outdoor ซะด้วย
โอ้โหเจอแดดนะ
แดดแรงไงครับ
อืม
ทากันแดดดีแค่ไหนก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน บางทีทาบางทีสองสามรอบก็เอาไม่อยู่
โอ้ เอาแล้ว
ก็ต้องเข้าบางทีก็ต้องเข้าคลินิกเหมือนกันเลยครับใช่ซึ่งก็เข้าตลอดแหละ
อันนี้ ต้องให้ใครดูแลหรือเปล่าครับ
เออให้ใครดูแลฮะบุ๊กฮะเข้าคลินิกต้องให้ใครดูแล
ให้คุณหมอสิมันหันมาทางผมเลย
แหมอุตส่าห์ส่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อุตส่าห์ส่ง
อ่านสิ
อ๋อ
<laughs> แซวเล่นครับ
<laughs> แซวเล่นครับแซวเล่นแซวเล่น
แซวเล่นครับน่ารักมากเราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะใช่ไหมจะเป็นจริงๆร่างกายก็สำคัญนะฮะ
ครับผม ใช่ฮะ
จิตใจก็สำคัญด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
ครับ
นะครับ
ใช่
ในแง่จิตใจที่ดูแลกันยังไงเหรอครับ
อ่ะบอกเขาไป ความลับนางฟ้าปกติดูแลจิตใจกันยังไง
ไม่ ก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ด่าด่ากันเลยฮะ
ใช่
อ๋อเป็นสายตรงๆนะ
ใช่ตรงส่วนมาก
หวังดีพูดตรงๆ
ถ้าสมมติบุ๊กกับฟอสอะครับจริงๆจะไม่ได้มา
ไม่ค่อยมีโอ
เออไม่มีโอ
โอ้โหเป็นสาย keep real keep it real
ก่อนๆอะเราเป็นคนชอบโดนโอนะ
อ่า
อ๋อ
แต่หลังๆเริ่มทนมือทน เท้าแล้ว
เวอร์
<laughs> ก็เลยไม่ค่อยแล้วไม่ค่อยโหยหาความโอแล้ว
โอ
อ่า
ใช่ครับใช่
้ยนะก็เรียกว่าโตไปด้วยกัน
โตไปด้วยกันโตไปด้วยกัน
ใช่ครับใช่
นะครับนี่แหละครับเป็นความน่ารักก็เลยเป็นเสน่ห์ของคู่เขาไงใช่ไหมไม่เห็นจำเป็นจะต้องแบบว่าอะไรแบบหวานเหมือนกับคนอื่นๆนะแค่รู้ว่าทั้งคู่เขาแคร์กันและกันเท่านี้ก็พอแล้วเนาะจริงไหม
อืม
นะครับเอาล่ะแต่ได้คิว Force Book มาทั้งทีครับจะมาสัมภาษณ์เฉยๆไม่ได้
ครับผม ครับ
ขออนุญาตนะฮะเรามี special benefit สำหรับแฟนๆนะครับที่จะมาร่วมทำกิจกรรมกันเล่นเกมกันสักหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาหาผู้โชคดี10ท่านที่จะขึ้นมาบนเวทีกับเรานะฮะแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกับเราครับ10ท่านนี้คุณได้รับของรางวัลจาก Galderma แน่นอนและที่ได้แน่ๆได้ใกล้ชิดกับศิลปินของเราด้วยแต่ที่ลุ้นไปกว่านั้นจะมี5ท่านที่ชนะเกมครับซึ่งจะได้รับเป็นโปรแกรม Glow On จาก Galderma มูลค่า 80,000 บาทต่อท่านครับ ลุ้นกันว่าใครจะได้นะครับสงวนสิทธิ์นะฮะตามกฎเกณฑ์นะฮะที่ทาง Galderma กำหนดแล้วก็ไม่สามารถจะส่งสิทธิ์ให้ท่านอื่นได้นะครับ พร้อมแล้วครับ กล่องมาเลยครับ จับสลากครับ หาลูกทีมคนละ 5 ท่าน
ได้
Are you here? Yes, 60. Alright, congratulations. วันนี้น่าจะเป็น bilingual event นะฮะ ดูนะ <laughs> ไปต่อครับ วาเลนไทน์ครับ 14 ครับ 14 อยู่ไหมอ่ะ อยู่นะ เขินละสิ หน้าแดงเชียว มาครับมา ใช่ปะใช่ 14 นะครับ โอเคครับ เรียนเชิญนะครับ ด้านขวามือนะครับ สุดท้ายนะครับ 34 34 อยู่ไหม 34 อยู่ เรียนเชิญนะครับ ด้านขวามือนะครับ ตอนนี้สมาชิกครบแล้วนะฮะ ทั้ง 10 ท่านครับ เราจะมาเล่นเกม เกมนี้ชื่อว่าเกม Glow Matching ครับ เป็นการจับคู่
Go Matching
ครับผม
อาจจะเคยเห็นในแอปพลิเคชันกันมาแล้วเล่นกันมาในต่อๆกันมานะครับเราจะมี
ครับ อ่า
item ทั้งหมดนะฮะ 5 item ซึ่งจะเป็น Product ยอดฮิตจริง ๆ ตัวช่วยดีๆนะฮะ ที่ทำให้คุณผิวฉ่ำ glow ได้จากพวกเรา Galderma นะครับ เราจะเรียงลำดับนะเดี๋ยวขออุปกรณ์มาเลยให้เห็นภาพนะครับ เชิญเลยนะครับ
อ่า
เราจะมีการ random ลำดับนะครับ สลับไปสลับมาไม่รู้ล่ะ อะไรจะวางก่อนวางหลังนะครับ ซึ่งสมมติว่าเดี๋ยวทีมคุณฟอสเล่นก่อน
ครับ
นะครับ คุณฟอสห้ามดูนะฮะว่ามีอะไรเรียงลำดับอะไรบ้าง
อ๋อ
คุณบุ๊ก
ครับผม
พี่บุ๊กสามารถเรียงลำดับตามที่เรา
อ่ะเดี๋ยวบุ๊กเรียกก่อนใช่ไหมครับพี่ยาม
ใช่
อ๋อฟอสเริ่มเล่น
ใช่ครับ
โอเคได้ครับ
หรือเป่ายิงฉุบไหมเพื่อความเคลียร์ดีกว่าเนาะอ่ะฉุบกัน
ไอ้ยิงฉุบดีกว่า ชอบเราประชาธิปไตยครับ
นี
ยิง
่ เป๊ะ
ชุบ ชุบ
ไป
อ่ะ
ไม่เกี่ยวกับ
ชนะเล่นก่อน
เล่นก่อนบุ๊กเล่นก่อนคือบุ๊กเป็นคน
บุ๊กเป็นคนสลับ
โอเคได้ครับ
อ่า
นะครับแล้วเดี๋ยวฟอสทาย
โอเค ครับผม
นะฮะฟอสพร้อมกับทีมทั้ง 5 คนนะครับ จะต้องทายนะครับ เริ่มมีนาฬิกาหมุนเห็นสายตาที่ไม่เข้าใจแล้วนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวต้องกินวุ้นแปลภาษาแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวจะสลับที่กันนะครับและเราก็จะมี
ได้ครับ
item เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวจะให้การเรียงเกิดขึ้น เรียงให้ถูกต้อง ใครเรียงถูกต้องครบทั้ง 5 item เร็วที่สุด เป็นฝ่ายชนะครับ
อ่าแล้วก็ให้แฟนๆช่วยส่งเสียงใช่ไหมครับว่าถูกแล้วถูกแล้วอะไรเงี้ย
ง่ายๆค่ะพี่เอ จริง ๆ ก็ไม่อยากให้แฟนใบ้เลยอะ <laughs> แต่มันก็ห้ามไม่ได้แหละ <laughs> พยายามให้เขาเล่นกัน เอาไปนว่าให้เขา enjoy กันแล้วกันเนาะ
โอเคฮะ
ให้เขาเล่นกันแบบสนุกๆแล้วกันนะครับ แต่อย่าลืมนะ ว่าอันนี้เดิมพันว่าทีมไหนชนะได้ทรีทเมนต์นะฮะ ได้เป็นโปรแกรม Glow on Treatment มูลค่า 80,000 บาทต่อท่านเลยนะ
ไว้แต่แล้ว
โอ้ไว้ตายแล้ว
ต้องชนะแล้วป่ะครับแล้วหัวหน้าทีมได้ด้วยไหมครับ
เอาล่ะ หัวหน้าทีมอันนี้ ได้ไหมครับ พูดตะกุกตะกักเลยนะครับผม ให้ลูกทีมของเราได้ 5 คน
อ๋อโอเคได้ครับ
ลูกทีมได้นะฮะท่านละมูลค่า 80,000 บาทเลยนะครับ
ครับผม
เอาละ
โอ้เดี๋ยวไปขโมยจากลูกทีมก็ได้ครับ
นะเราเตรียมกันเตรียมกัน
แบ่งกันแบ่งกัน
นะครับหัวหน้าทีมเล่นด้วยนะ
อ่ะมาผม ได้ครับได้ครับ
โอเค งั้นตอนนี้เชิญเลยครับ สมาชิกทีมแรกฮะทีมที่เล่นก็คือทีมของ
กูเล่นใครเล่นก่อน กูก็เล่นก่อน
ฟอสเล่นครับ ทีมของคุณบุ๊กตอนนี้สลับได้เลย
ครับผม
โอเคครับ
ครับ เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งจับเวลานะ
สวัสดีครับ
Alright, so here's the rule. You have to
ถ้าชนะได้เลยนะรางวัล
โอเค สื่อสารกันแล้วเนาะ สื่อสารกันแล้วใช่ไหม <laughs> You ให้
หรือว่า
เล่นเล่นทีละคนครับหนึ่งท่านสามารถเรียง 5 ชิ้นเนี้ยให้ได้ตามที่คุณต้องการเลยนะครับ
โอเคครับ แค่นี้พอครับพี่อาม
โอเค
แล้วผมทำอะไรอ่ะ
คุณก็เล่นด้วย
อ๋อเล่นด้วย
คุณฟอสคุณเล่นเป็นคนแรกเลย
อ่า
นะครับอ่ะตอนนี้สามารถเอาขึ้นมา พร้อมไหม You have to make this item in the correct order, like this one in the box. You won't know, you won't see it, right? So you have to guess which is in the correct random order. Alright? Play one by one.
โอเค
Alright. พร้อมไหม ทีมจับเวลาพร้อมนะครับ พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามจับเวลาครับ สลับไหม
ไม่ถูกเลย
สลับไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
ใครต้องบอกอะครับ
เดี๋ยวพี่บอกให้เดี๋ยวพี่บอกให้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเป็นการใบ้เขา
อ๋อโอเค
Final answer ไหม Is it your final answer? เอาแล้วตาเป็นประกายเลย อย่าเพิ่งให้ถูกตอนแรกนะ ให้ได้เล่นกันก่อนนะ ให้เล่นกันก่อนนะ <laughs>
มีคนพยายามจะช่วยทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาให้พอสนุก
ไอ้บอสสลับมั่วเลย
แต่ความตลกคือทุกคนบอกซ้าย อีกคนนึงบอกขวา งงไปหมดนะฮะ
อ่ะอ่ะใบให้ใบให้ถูกหนึ่งถูกสองถูกสอง
พี่ฟอสให้ลูกทีมเล่นด้วย พี่ฟอส
อ๋อ
พี่ฟอสให้ลูกทีมเล่นด้วย
อ๋อไอ้นี่เล่นคนเดียวเลย
อันนี้นะ อันนี้คำตอบของคุณนะ
อ่ะ
โอเคครับ ถูกหนึ่งถูกสอง
อ๋อ
อันนี้ถูกอันนี้ถูกชัวร์
ถูกแล้วสองครับ
อ่ะโอเคเข้าใจกติกาแล้วครับ
Two correct โอเคอ้าว
อ๋อแล้วก็วนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับขออภัยเพิ่งเข้าใจกติกาโอเค
โอเค เชิญเลยครับ
โอเค พี่ฟอสพี่ฟอสอยู่เชียร์ด้วยกัน คนทีละคน one by one, one by one, please.
เอาโอเค
So this turn goes to you.
เราสามารถพูดได้นะฮะ
ได้ครับ This is your answer, okay? This is your answer. Correct. One, two and three.
Three.
Three correct. Three spots correct.
Three correct.
Next one, please.
เออ
Are you sure?
<laughs>
มั่นใจใช่ไหมฮะ ถามว่า Are you sure เขาตอบว่าถูก มั่นใจนะฮะ มั่นใจนะครับ
เฮ้ยมันง่ายไปอย่างเงี้ยหมู
<laughs> มั่นใจนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดเวลาครับถูกต้อง
เออ
เร็วอ่ะ
เอ้าคุณพี่ยังไม่ได้เล่นเลย
เร็วไป3คนยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ไม่แบ่งเพื่อนเล่นเลยอ่ะคุณพี่
ก็คือถ้าชนะชนะเป็นกลุ่ม
ชนะกลุ่มครับ
อ๋อชนะเป็นกลุ่ม
ชนะเป็นกลุ่ม
เขาเรียกว่าปังยกกลุ่ม
เอ้ย ถ้าคุณทำเวลาเร็วกว่าอีกทีมหนึ่งคุณได้รับเป็นทรีทเมนต์จากเรา Glow On Treatment จาก Galderma ท่านละ 80,000 บาทนะครับ
หรือนี้รอบซ้อมไหมฮะเอารอบใหม่ไหม
เอาไหม ได้ไหมหัวหน้าทีมคุณมีสิทธิ์ในการตัดสิน
เออเอาเปล่า
จะได้เล่นกันนานๆ
อยากเอาใหม่ไหมอยากเอาใหม่ไหม อยากเอาเวลารอบใหม่ไหม น่าจะโอเคเหรอ ชัวร์
เฮ้ยแต่เล่นใหม่ก็สนุกดีนะเมื่อกี้ก็แบบเป็นประสบการณ์ไง
เอาไงฮะ อยากได้ใหม่ไหม
อ่ะเล่นใหม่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 
ฮะ
ไม่เล่นแล้ว
เอาใหม่ไหมเอาเขาไม่เอาก็ไม่เอา
หัวหน้าทีมอยากให้เล่นใหม่ลูกทีมแบบ
ไม่เอาแล้ว
no no no
เอาเวลาเอาเนี้ยเอาเวลาลูกทีมเอาเนี้ย
อ่ะโอเคโอเคนะครับ
แต่เมื่อกี้ไวมากครับบุ๊คขอย้ายทีมได้ไหมครับ
ไม่ทันแล้วครับบุ๊กมันเป็นตาที่เราต้องเล่นแล้วล่ะฮะ
รอ ครับ
โอเค
อยากได้รางวัลนะครับ
งั้นถือว่าอันนี้เป็น final answer แล้วนะฮะจับเวลาไปแล้วนะทำได้เท่าไหร่นะครับลุ้นกันว่าทีมของพี่บุ๊คของเราจะทำได้เวลาน้อยกว่าหรือเปล่าปรบมือให้ทีมของพี่ฟอสหน่อยครับ
เย้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ5ท่านของทีมพี่บุ๊คเชิญเลย Joining with us it's your turn เอาลงก่อนไหมเอาไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนก็ได้ ระหว่างนี้
บุ๊กไม่เน้นชนะบุ๊กจะเน้นให้ลูกทีมบุ๊กได้เล่นทุกคน
บุ๊กต้องดูสีหน้าของลูกทีมก่อน
ได้ครับ
สีหน้าของลูกทีม สีหน้าลูกทีมแบบจะอยากชนะก็ได้นะครับพี่บุ๊กครับ
สู้ครับ
สู้นะ
สู้ครับ
สู้ไหม คนไทยมีกี่ท่านครับ3ท่าน Alright, so you have to make it in the correct order, right? It's going to be random here inside the box, so you have to put it in the correct order. So play one by one, one by one.
ทำเป็นสลับไม่ได้สลับจริงหรอกผมรู้
<laughs> สลับก็ได้ไม่สลับก็ได้คุณบุ๊คห้ามดูแล้วนะโอเค
ไม่โกงครับไม่โกงครับ
โอเคครับ เล่นกันสนุกสนุกนะฮะเป็นแฟนใบพอสนุกนะ ใบหลอกก็ได้นะ
พี่อาร์มใบพอสนุกฟอสไม่สนุกด้วยแล้วฟอสจริงจังมากเลยตอนนี้
คุณเป็นสายจริงจังมาก พูดเลยแต่อย่าลืมนะว่าตั้ง5 Product นี้ที่ทำให้หน้าเราสวยใสกระจ่างใสแลดูเด็กได้นะฮะ
เอ้ยห้ามโกงสิครับเพื่อน80,000เลยนะ
คนละด้วยนะ
ถ้าคุณแอบดูเนี่ยลูกทีมผมร้องไห้เลยนะเนี่ย
คนละนะฮะ
ขอแบ่งได้ไหม
ไปเปียกันเอาเอง
ไปเปียชอบสับคำว่าเปียโอเคตอนนี้โจทย์เราตั้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพร้อมไหม พร้อมนะพี่บุ๊กนะ
อ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับทีมจับเวลานะครับ 3 2 1 จับเวลาครับ วางแล้ว1 2 3 4 5อย่าเพิ่งวางแล้วถูกเลยนะไม่เอานะ โอเค
เอาไปคนอื่นเขาเล่นไหม
ต่อไปเหรอ1ถูก และ1ถูกครับผม
เอาไปครับไปฮะ
one spot correct สลับได้ เอามีการใบ้ด้วยนี่ถูกแล้วรู้ได้ยังไงอ่ะนี่ถูกแล้วอ่ะ ไม่พอหานะเธอไม่พอให้จะเล่นหน่อย
ได้ไหมได้ไหมได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วครับ
ได้แล้วฮะตอบแล้วฮะโอเคหนึ่งถูก
เวลาหยุดก่อนนะครับเวลาหยุดก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ถูกยังไม่ถูกไปต่อ
เวลาหยุดก่อนนะครับ
หนึ่งถูกสองถูกอย่าเพิ่งหยุด สองถูกครับ
สองถูก
Two spots correct. Next one, please.
ต่อฮะ
There's two correct. หัวหน้าทีมอ่ะ
เอาเวลาหยุดก่อนครับเวลาหยุดก่อนครับ
โอ้โห มาครับ This is your answers, right? Okay.
โอเค
So one correct, two correct, three spots correct. Next one.
ไม่รู้แล้วอ่ะ
Up to you.
นั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้ เดี๋ยวสวิชโอเคโอเค it's okay โอเคไม่อะไรถูกแล้วไม่ใช่ ถูก
ถูกไหมอ่ะ
อันนี้ถูกแล้วครับอันนี้ถูกแล้ว it's no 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 it's okay, it's okay.
Wow, it's okay, don't worry, don't worry.
โอเค โอเค
Okay. ดูสิหนึ่งถูกสองถูกสามถูกสี่ถูกห้าถูกครับ
ขอครับ
Stop the time. ว้าว
ไวมาก
ไหนบอกจะให้เล่นครบไง
ไม่ครบเก่งเกินครับ ขอโทษที
โอ้ยเร็วมากเลยอ่ะ มันเฉียดฉิวเฉียดอ่ะ ไม่รู้เลยว่าทีม A ทีม B ใครจะได้อะฮะ เพราะว่าทำผลงานได้ดีมากเลยนะครับ เอางี้เราอ่ะเดี๋ยวก่อน ปรบมือให้กับทีมของคุณบุ๊กหน่อยครับผม
นะครับขอบคุณนะครับ
A round of applause. เก็บโต๊ะนะครับ เราประกาศคะแนนเวลาของทีมคุณฟอสก่อนดีไหม อ๋อถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนได้เลยครับ เรียนเชิญนะฮะทั้ง 10 ท่านนะครับ Please join in with us on the stage to the photo opportunity with your beloved artist คุณฟอสคุณบุ๊ก ขออนุญาตนะฮะได้เก็บภาพบันทึกวินาทีประวัติศาสตร์แป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะประกาศครับเล่นกันหอมปากหอมคอ แต่รางวัลไม่หอมปากหอมคอฮะมูลค่า 80,000 นะครับ โอเค ถึงเวลาที่เราจะมาทราบกันแล้วครับ ว่าทีมไหนจะเป็นทีมที่ชนะไปครับ
แต่ผมว่าเวลาฉิวเฉียดกันไหมครับ
มันพี่ว่าหลักทศนิยม
ใช่ไหมรู้สึกได้ว่าเวลาใกล้ๆกันครับ
ตอนนี้พี่เกรงมาก เพราะว่ารู้สึกว่าเดิมพันสูงมากสำหรับทั้งสองทีม
ไม่เป็นไรครับทีมไหนชนะไม่เป็นไรเดี๋ยวบุ๊คขอไปหารกับทีมชนะด้วย แบ่งสักขวดสองขวด
ทีมไหน เราสามารถสลับหัวหน้าทีมได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค เราจะมาประกาศแล้วครับ ทีม บอกเวลาก่อนเนาะ
ครับผม
ห่างกันหลักวินาทีครับ
ว้าว
ว้าว
ทีมของคุณฟอส
เรา
ทำเวลาไปได้
โอเคครับ
1 นาที 25 วินาทีครับ
โอ้
1 นา